สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ครับ น้องที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับอัปเดตสถานการณ์ครับผม โอ้ตั้งเวทีแล้วครับ ตั้งเวทีแล้วบัดนี้ตั้งเวทีแล้ว สวัสดีแม่แล้วป่ะ แม่แล้วป่ะคือไทยดีแท้เนาะสันนี่แม่ป่ะ ขอบคุณนะครับ โอ้ มุมกว้างแม่มุมกว้างมุมกว้าง โอ้ คนจองหม่อง ฟังช่างนี้โฮมดีให้ โอ้ยมาดูเขาเจ้าจองหม่องโอ้จองที่ เอาใส่เอานี่บ่ จัดการเลยครับ ผม ต้นท่านให้ยังล่ะ
ตกบันได
ตกบันไดติโอ้เป็นยังหัวเป็นยังนะหัวเป็นยังนะ
หัวแตก
ฮะ
หัวแตกเมื่อวาน
เอาอีหลีติ
ตกตั้งแต่ชั้นสี่อะค่ะ ชั้นสี่หรือชั้นห้า
ประมาณนั้น
กลิ้งลงมา
หัวนี่ไปก่อนเลย
โอ้ยไอ้มันบอกเล่นไหม
ไม่ได้ว่าเลยค่ะ
เอาเศร้าไว้เจ็บมองเดียวนี่บ่
ขานะ
เจ็บขาน้ำพร้อม ไปเฮ็ดจังไดคือฝ่าวสิเฮ็ดจังไดช่วงใดช่วงเต้นบ่หรือช่วงรำ
แม่นค่ะช่วงเต้น
ช่วงเพลงแม่ฮ้าง
มัน ทั้งเปล่าแล้วก็ย่านบ่ทันมันลื่นพร้อม
ระวังหลายๆเวทีเฮามันเห็นบ่นี่ บันไดหาลางเทื่อหาลางมื้อมันก็สั้นหาลางมื้อมันก็พอดี มันคือเก่า เจ็บมา
เพราะปกติหนูรีบแบบนี้ประจำมันก็ไม่เคยล้มไม่เคย
แม่นบ่ มื้อนี้มันขาดสิเจ็บแล้ว
ฝนตก
ขาดสิเจ็บแล้วโอ้ยพุ่นน่ะ หัวแตกหัวแตกเล่นบ่ครับ
หัวถลอก
หัวถลอก คือเอาหัวลงก่อนเลย
มันหัวมันล้มไปเองค่ะ
หัวลงไปเอง ช่วงเต้นแม่นบ่ ช่วงเฮาเต้นช่วงเพลง
ช่วงเต้นแม่ห้างเหมือน
โอ้เพลงแม่ฮ้าง
แม่
โอ้ผู้ใดร้องแม่ฮ้างต้องรับผิดชอบด้วยครับเนี่ย
โอ้ยพี่ไดมอนด์
พี่ไดมอนด์
พี่ไดมอนด์นะครับ พี่ไดมอนด์ต้องรับผิดชอบนะครับเอาอย่างคืองามแล้วบัดนี้ ฮะ
ฮอดยามแล้วเด้
คืองามแล้วว่าท่านพ่อเข้า
เอาเป็นหยังนั่นหัวนั่น
หัวถลอกก็ว่าไง
ตกบันได
ตกบันไดพ่อยจน
อุ้ย
มื้อใด
มาใครบ้าง
เมื่อคืนนี่
มื้อคืนนี้
เพลงแม่ฮ้าง
นี่คน
ตกตั้งแต่ชั้นสี่นะบันไดขั้นที่สี่
ที่ตน
ทำไม
เฮ้ยตัวไหน
หนักที่ตกแต่งมันแพงเขาเนาะ ใส่ทงใส่ทอง
ให้ล่ะหายเร็วๆนะครับหายเร็วๆครับผม
เอาทองมาใส่บ้าง
พี่น้อง ระมัดระวัง อันตราย ขันแขนหักขาหักมามันสิยาก ดีอยู่ดอกซ้ำนี่เจ็บซ้ำนี่นึงมันยังเต้นได้อยู่ดอก
เต้นได้
ครับครับผมโอเคครับ
สุดๆจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ ให้ตัวน้อง นะครับเพิ่นจองหมองแล้วครับพี่น้อง โอ้ยผุนเงาะเงาะเงาะ เงาะนอนอยู่ผุนเงาะ โอ้ยพี่ครับ เต้นเขาอยู่ไสเนาะวันนี้เนาะ นะครับ ศิลปินจะมาอยู่ตรงนี้นะครับซะส่วนหลายโอ้แนวอยู่แนวกินก็อยู่ อ๋อบัดนี้ เดี๋ยวมาแลงก็สิ ฮู้ดอกครับตอนนี้มันยังบ่ทันได้แลงครับ คือสิบ่ายสามกว่าๆครับจะ4 โมงแล้วล่ะจักหน่อยฮอดดีทวีศักดิ์ก็สิ ไปเข้าฉากนำเพิ่น ไปทางพี่น้อง จักหน่อยก็สิไปเข้าฉากนำเพิ่นนี่เด้โอ้ยหมากับคนมาอยู่นำกันดีเนาะ ผูกเปลจั่งซี้ก็เย็นแล้วครับนี่ร่มไทรใหญ่ ร่มไทรใหญ่เนาะ อี น่ะ ข้างหลังห้องนอนเพิ่นนะ ตอนนี้ อัปเดตงานครับหน้างานครับปูสาดแล้วครับพุ่นนะ มาแล้วครับ คนละวิ่งกันละปูสาดเอ้า จักสาดผู้ใดเป็นสาดผู้ใดบัดนี้เอ้า ปูสาดก็บ่เป็นหยังดอก ถ้าอย่าผิดกันก็เป็นพอ พุ่นนะครับ <laughs> รถเวทีเขาบ่ทันได้เบิดอยู่ ปูสาดแล้วมัน เอา <laughs> บรรยากาศงานบุญครับพี่น้องครับ ที่วัด ศาลเจ้าไก่ต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ พิธี โครงสร้างเรียบร้อยนะครับเหลือฉากแล้วก็ไฟนะครับ คงสิอีกบ่โดนนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเร็วอยู่ครับส่วน พวกอุปกรณ์เครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย เพิ่นมาจองที่ นั่นๆๆๆ เพิ่นสิถอยเข้า เพิ่นสิถอยเข้าครับ เอาฉากครับอันนี้เป็นฉาก นี่ อ๋อ นี่ เอ๊ะ สุดยอดเลย ถอยแบบเซียนแฮง <laughs> โอ้ถอยเป็นตาย้านให้ถอยเซียนแฮงพุ่นนะพุ่นนะ นางเอกเพิ่นไปแล้วพุ่นนะ อัปเดตหน้างานอัปเดตหน้าเวทีครับอัปเดต สถานการณ์ณเวลานี้ครับบ่าย 3เศษๆครับผม ฟิวงานบุญแล้วครับพี่น้องเมืองรถครับนี่ ในวัดเลยนะครับฟิวงานบุญครับ
จัดงาน นะครับวันลอยกระทง นะครับขึ้น15ครับ
ของอยู่ของกินหลายครับพี่น้อง
เป็นเดือน12
ของขายของซื้อของขายหลาย
เราก็ได้มาลอยกระทงขอขมาลา
เนี่ยครับพื้นที่กว้างดีพร้อมครับงามกว้าง คุณนะยาวไปพุ่นนะครับผม โอ้ยมึงเพิ่นจองมาครับพี่น้องครับ เพิ่นจองของไผของมันพุ่นนะ สาดพื้นใหญ่ๆเนาะมาจอง <laughs> ปูไก่อยู่ด้วยครับนี่ปูที่ว่าปูไก่อยู่ ปูมาหลังสุดแล้วสิได้ดีพุ่นนะฟังทั้งพุ่นก็บ่มีไผปูครับเนาะ เขาจะเน้นแบบกลางๆ พุ่นนะ สองที่แล้ว เขียนชื่อไว้พร้อมคุณนางเอก นางเอก
เดี๋ยวกูหาหินกันไหม
นางเอกผมว่านางเอกโอ้ อันนี้เบื้องหลังการทำงานของนางเอกพร้อม เอาจ้าละหวั่นกันแล้วพี่น้องครับจองที่จองทางกันแบบ จะเป็นหยังเป็นหยังแล้วมันเอา จะแย่งที่กันก็เป็นพ่อ โอ้ย ม่วนหลายพี่น้องครับนี่ครับที่ตั้งหนากับตั้งหนาครับ เอา อัปเดตสถานการณ์ช่วง บ่าย 3เศษๆ4 โมงครับ อย่าลืมพี่น้องครับ เบิ่งคลิปชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ครับ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์นะครับบ่นัวหัวม่วนกัน ทางช่องคอมเมนต์ไปแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ลาพี่น้องเพื่อนสำนีครับ พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ